นี้ก็ได้ฝรั่งหงเป่าซือสามลูกจ้า นี่ค่ะ ค่ะ ไส้แดงนะคะทุกคน เดี๋ยวยายจะปอกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ยายปอกให้ดูแล้ว เห็นไหมคะ นี่ สีแดง นี่ปอกจากลูกนี้ โห น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ เดี๋ยวยายจะปอกมากินดูนะ นี่ค่ะ สีสดใสมากเลย อร่อยมาก เม็ดนิดเดียว เม็ดไม่กิน หวาน หอม ออกหวานนำนะคะ เพราะว่าสุกเยอะแล้วออกหวานนำ <coughs> ถ้าจะอ่อนๆ กว่านี้จะเปรี้ยวนำ เปรี้ยวหวาน แต่นี่หวานนำ อร่อยแล้ว กินเผื่อแล้วนะทุกคน <coughs> กินเผื่อแล้ว เดี๋ยวมีเยอะๆ เลยจะขาย มีมากๆ อ่ะ กำลังห่ออยู่ตอนนี้ อันนี้มีไม่เยอะพอได้กินนะคะ สวยมากเลย ถ่ายให้ทุกคนดู เพราะว่า นู่นกำลังห่อ เห็นไหมคะ กำลังห่อไว้ แล้วก็ต้นเล็กๆ กำลังเป็นดอกค่ะ เดี๋ยวยายเดินไปดู อึ๊บ เดินไปโชว์หน่อย นี่ วันนี้ห่อได้หลายอยู่ เยอะอยู่ ลูกเล็กยังไม่ห่อ มันก็ออกดอกนะคะ นี่ดอกเขา ยายห่อไว้เต็มเลย เดี๋ยวอีกหน่อยจะได้ขายจ้า ตอนนี้กินก่อนนะคะทุกคน ขายถูกๆ นะคะ ยายไม่ขายแพงนะ ติดต่อซื้อได้นะคะ นี่ อันนี้ฝรั่งปีเดียวนะคะ นี่ก็หงเป่าสือนะคะ นี่กำลังออกดอกดกมากเลย ถ้าเป็นสุดหมดนี้แล้ว โอ้โห ทุกคนเอ้ย เยอะแยะเลยจ้ะ ถ่ายให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ